สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้จะไปตกปลาทะเลครับ ก็ มาซื้อ เหยื่อตกปลาก่อนนะครับ มาเลือก ซื้อที่ตลาดสดแม่แดงจังหวัดระยองนะครับ แล้วก็ต้องดูนะครับ กุ้งก็มีหลายราคานะครับ เดี๋ยวเราเอาไปตกปลาเนี่ย เราเลือกราคาที่ถูกที่สุดนะครับ เลือกโลละร้อยต้องเดินมาหลังตลาดนะ เมื่อเราเลือก กุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ไปเจอที่หมายนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี นะ วันนี้มาเจอกันที่ชายหาด พี เอ็ม วาย นะ นะ นี่แหละครับ นักท่องเที่ยวไทย ถือมาแดกได้แต่ไม่ถือไปทิ้งนะ น้ำขึ้นเต็มตลิ่งครับวันนี้ วันเสาร์นะหกโมงครึ่ง โดยประมาณ ว้าว โชคดีอาจมีตัว นะครับ แม่ มีกล่องโฟมด้วย ตรงนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีไอโซพอร์ตให้เห็นเลย อ่ะยืมก่อน โอเค บอกมาเตรียมตัวกันเลยนะครับแต่วันนี้เหยื่อสดนะจ๊ะเหยื่อสดไม่อดตาย นะมากับน้องโลดเช่นเคย ใช้คันเล็กลองดูก่อน ว้าว ลงไปไม้แรกนะเปลือกโลกเลยครับน้องโลด <laughs> อย่าไปงาน <laughs> เอ้ยเราอะ ลงไปแรกก็มามาเลยครับน้องน้องโลดนะโอ้โหเรา ขาด <laughs> เฮ้ย ปลากินแล้วครับท่านผู้ชมอ้าวเฮียขาด ขาด ปลากินแล้วเมื่อกี้ อีท่าไหนวะนะ
ไม่ต้องตอบละวันนี้มาถึงก็สอบแววซะละ
ขาดไอ้นี่ขาดตาเบ็ดโอ้ยแปลกนะ ว้าว ไออู ทิ้งครับ อ้าวของผมก็มาแล้วเหมือนกันนะครับโอ้ว้าว ตัวนี้เรียกปลาอะไรอ่ะ พงหางแดงอ่ะผมไม่รู้จักนะ ไซส์ปลาทอดอ่ะ เก็บครับผม นะวันนี้น้ำดี ถุงมือไม่ได้ใส่ด้วย ไซส์ดีไซส์ดี นะ มาแล้วมาแล้ว สำหรับเก๋าตุ๊กแกนะไซส์นี้ขอเก็บแล้วกันนะครับ อีกแต้มครับน้องโลดนะครับ โอ้ไซส์ดีวันนี้ ตีไม่ต้องไกลจากตลิ่งเลยครับก็อยู่ประมาณนี้แหละ สองสามเมตรนะ เหยื่อก็เกี่ยวกุ้งสดนี่แหละครับ ครึ่งตัวพอใส่ทั้งตัวเรา เสียดาย ฮะ ประมาณนี้ครับปล่อยจมครับ ปล่อยจมแล้วก็รอ ไอ้ยานี่แบบนี้แบบนี้หมดครับ ถ้าวิทย์แล้วว่าวครับ หมดนะต้องขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อนะ อ๋อสำหรับอันนี้ ไม่หมดนะครับ ไม่หมดจะเปลี่ยนท่าเกี่ยวเลย ไม่อยู่อีกแล้วผม ปลากินดีมากนะครับ ครับ นะพอเปิดกล้องแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวลองรันยาวๆดูนะครับสักห้านาทีนะว่าเราจะได้ไหม อารมณ์เหมือนมีตัวครับเอ้ยอย่าหลุดหลุดหรือเปล่าฮะ โอ้หลุด โอ้โหเล่นตะคันงงเลยครับเมื่อกี้ อารมณ์เหมือนมีไซส์ครับเพราะว่าปึกแรงๆเลยฮะหลุดไหมหลุดกันนะ
นี่ลากแรงมากเลย
เหมือนอารมณ์เหมือนปลาเข้าครับวันนี้ นะครับโยนไปที่เดิมๆเลย
โอ้ยขาด
ขาดนะ โอ้ ขาด
โอ้ลากแรงมากเลยตัวเนี้ย
เอาแล้วครับ น้ำเดือดแล้วครับน้องโรดขาดครับ เซ็งมากเลย มาแล้วครับของผม กินแบบนุ่มๆนะฮะ ปลาอะไรเอ่ย ว้าว ติดทานนะเกาทาน
ไม่ผ่านไม่ผ่านแค่นี้
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
โดนตัวใหญ่ฟันคมไปหมดเลยเนี่ยตัวตัวมีไซส์หน่อย
อืมไม่ไหว ขาด ใช้ สายหน้านะครับเอ้ยไม่ใช่สายหน้าสิสายที่ผูกตาเบ็ดนะเราใช้ยี่สิบปอนด์นะครับ ตอนแรกใช้สิบห้าขาดครับโดนหินสะกิดนิดเดียวก็ขาดละ เอ้ยเปลี่ยนมาเป็นยี่สิบครับต้องโลดโดนตัวใหญ่เมื่อกี้ยังขาดเลย กลัวจะใส่สามสิบทั้งคู่แล้วมันจะไปหมดทั้งตะกั่วนะครับเวลาเราติดหินนะ เขากะว่าจะสละเฉพาะตาเบ็ดนะ เฮ้ยไม่อยู่ครับ เหยื่อหมดแล้วด้วยอ้าวโหลดมาแล้วฮะ อ้าว กะว่าจะเข้ากล้องซะหน่อยนะฮะ ปลากินดีครับวันนี้ ไหนครับตัวนี้ โยกเข้ามาโยกเข้ามาอุ้ยเข้าไปใกล้ๆไปใกล้ๆวางสายขาด มามามา อุ้ยอย่าตกล่องหินนะลงนี่ก่อน เอ้ยมีไซส์ครับตัวนี้หมานหมานหมาน ใช้ได้เลยครับนะ <laughs> ไหนดูครับว่าใหญ่แค่ไหนฮะเนี่ย มาโชว์ตกล่องหินเนี่ยวันนั้นตัวประมาณนี้แหละ <laughs> ลงล่องหินไปแล้ว ปาจานปาจานมาแล้วมาแล้วครับน้องโลดนะครับวันนี้ แต่พี่มองไกลๆว่าเป็นไออุบนะครับ ใช่ซะด้วย ระวังปักมือนะครับ เนื้อกินได้นะครับไออุบถ้าเป็นตัวใหญ่นะเราเอาหนังออกให้หมดนะครับแล้วเครื่องในออกให้หมดนะครับ แต่ มันมีพิษนั่นเองนะครับมันจะมีหนามรอบๆตัวนะ ก็เป็นปลาเก๋าชนิดนึงแหละครับแต่ว่า เขาไม่นิยมกินกันแต่ผมเอาไปลองทำกินดูแล้วนะครับกินได้เนื้ออร่อยด้วย แต่ว่าขั้นตอนการทำยุ่งยากนิดนึง ถ้าโดนปักเข้านิ้วก็ ร้องนะครับ <laughs> ร้องเป็นลิง
สำหรับผลประกอบการวันนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ ก็ได้ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่นะครับ ตัวเล็กไปแล้วก็ไม่เก็บนะครับ ก็กลับมาทำเป็นเมนูแกงส้มปลาทะเลกินกันนะครับ